ไปกับแม่พี
ตอนนั้นแหละ
แต่ว่า
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ก็ เวลานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบสองนาทีนะครับตอนนี้เราก็ กำลังมองเห็นนะครับพระอาทิตย์นะครับกำลัง อัสดงนะครับ สีเหลืองนะครับเป็นวงรีนะครับสวยงามนะครับตอนนี้ก็ ยังเหลืออยู่นะครับอยู่ยอดยางนะครับตอนยอดยาง นะครับเราก็ นะครับถ่ายผ่านนะครับองค์ปู่ปาริจิตนะครับเป็นภาพ ที่หาดูได้ยากนะครับสวยงามมากนะครับตอนนี้ก็ ยังมี เอฟ ซี นะครับมานะครับขอพรนะครับมากราบไหว้สักการะบูชา องค์ปู่ปาริจิตนะครับช่วงค่ำนะครับก็ยังมีมานะครับ โดยไม่ขาดสายนะครับคันนี้ไป คันนี้กลับคันนี้มานะครับก็ นะครับตลอดเวลานะครับตอนนี้ นะครับเราก็ ตอนนี้เราก็ อยู่ นะครับ บริเวณนะครับก็จะมี เอฟ ซี นะครับมา ไม่ทราบมาจากไหนนะครับก็
สวัสดีค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับ
โอ้ยเอ๊ะใช่ที่เราเจอกันวัดป่าหนองสนมเปล่า
ใคร
ใครเอ่ยที่ว่างานบุญวัดป่าหนองสนม
อ๋อจำได้อยู่ อ๋อนึกออกแล้ว
อ๋อนึกออกแล้วใช่ไหม
ที่ว่าจะให้ป้าไปเดิน
ใช่
อ๋อจำได้แล้ว
มานี่ รอป้าแกก็เลยสรุปไง
ตอนนี้ก็มี นะครับ เอฟ ซี นะครับมาจาก ทางไกลนะครับก็แวะเข้ามานะครับ กราบไหว้สักการะกราบไหว้สักการะบูชานะครับองค์ปู่นะครับช่วง พระอาทิตย์นะครับตอน จะอัสดงนะครับตอนนี้ ก็ ยังเหลือเวลานะครับสิบหกนาฬิกาสิบหก นาทีก็จะสิบแปดนาฬิกานะครับตอนนี้นะครับ
เพราะตอนนี้กำลังจะ เออ เพลงเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวจะให้ฟัง
ครับตอนนี้เราก็ อ่านะครับอยู่ อ่านะครับช่วงค่ำนะครับอ่า วันนี้เราก็อยู่โซนทางด้านหน้านะครับ อ่าทางด้านลานปู่ปาริจิตทั้งวันนะครับวันนี้ อ่าไม่ได้ไปไหนนะครับ
ดีใจมากเลยที่ฝนตกต้นไม้จะได้สดชื่น
แมงมัน มด มดมดตัวใหญ่ๆอ่ะ
แมงเมา แมงเม่าคนไทยเขาเรียกว่าแมงเม่า
เหรอ อ๋อ เหรอ ไอเราอยู่ภาคกลางเราไม่รู้จักเพราะว่า เข้าป่าเมืองกาญนี่โอ้โหมดทำไมตัวใหญ่เลยวะ เออเยอะมากเลย หารู้ไหมพอมาอยู่อีสานนี่พอกินไปแล้วมันแซ่บ บอกโอ้ยรู้งี้จับกินหมดไปแล้วเนี่ย เออเยอะมากเลยเมืองกาญน่ะ อืมผมยังได้ยินเลยว่าจักจั่นอีก มันเยอะจนกระทั่งแบบหน้าจักจั่นเนี่ยเป็นตะแคงนะ อืม เออ นี่พอเรามาทางนี้ ยำไหมล่ะ กินด้วยแล้วก็ยำไปกันปุ๊บปั๊บ ก็อยู่อย่างนี้เออแล้วมันก็เงียบไปเลยแล้วว่าฮะ เออ ร้องในปากนี่แล้วก็เคี้ยวไปอะไรไปมันก็หยุด แล้วว่าโอ้ยทำไมโหดจังนะ เออถ้าเอาสดๆเลยนะ
ค่ะ
มันร้องคาปากแล้วมันก็เงียบคาปากไปเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าดูหน้าเอ็นกับพี่เนง
เหรอ โอ้ แล้วอะไร แมงทับอีกแมงทับ ก็ตอนนั้นเออถ่ายละครอยู่ แล้วก็มีทีมงานเนี่ยศิลปชนอยู่ภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราไปถ่ายละครแถว location ต่างจังหวัดเนี่ย ไอ้แมงทับมันเยอะ เออแล้วคนภาคกลางเขาไม่กินไง
อืม
เขากินกินเลยมันมันรูดรูดเก็บเก็บนะตับปิ้นแทบไข่ปิ้น
ครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในสมาธินะครับ กำลังขอพร
แล้วแล้วพวกดาราชอบกินเป็ด
นะครับขอบารมีนะครับจากองค์ปู่อยู่นะครับ
วันหลังเนี่ย
เออ
ทำตามปลาร้าก็ต้องเป็นตอน
อืม
เอ่อนางเอกเยอะเห็นเจ้าหญิงเยอะ
ครับตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกา
นี่ชัยเชษฐ์ด้วยนางเอก
สี่สิบ
ฝั่งนี้
แปดนาทีนะครับ
แอนแอนอยู่กับปาวลีตัว
วันนี้ก็เป็นวันที่แปด
เหรอ
ปาวลี
อืม
แล้วก็ทำรายการ
มกราคมกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อย
ทำซุป
อดีโน่
นะครับหกสิบหกนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันที่เก้านะครับวันที่เก้า
ไม่ ไม่ไม่ ใจยาวใจยาวพี่ชายกับกับพี่พี่อะไรนะชอบหัวเราะเสียงเสียงดังมากเวลาแต่งตัวเออมีมีอะไรที่ตลกน่ะ
นะครับ
เดี๋ยวใคร
อะไรนะไอ้พี่อะไร
อ่า
ชื่ออะไรที่ร้องไปตักตักตัก
อ๋อตักตักเออเสียงดัง
เออ แล้วแต่งหน้าไปอุ้ยแต่งหน้ากินทำว้ามือ แต่เราก็ไปยืนมอง อืม
ว่า แป๊บนึง
อืม
เอาตัวช่วยก่อน เออ ปีหน้าได้มีเงินเดือนแล้วปีหน้าแป๊บเดียว
อืม
ปีหน้านี้แล้วแหละมาวันนั้นไปถึงบ้านเลยเราก็บอกบอกส่งชื่อหน่อยบอกเป็นเรื่องอะไร
อืมอืม
ลองมารับเงินเดือนจ้า
เออเออ ไม่ตอนลงมาจากรถเอ๊ะทำไม
นะ ใช่ไหม
ทำไมหน้าขุ่นมากเลย
คุณคุ้นใช่ไหม
เออพอพูดถึง
อืม
อ๋อ จำได้
นี่เราก็เลยลงไปในช่อง YouTube ใครไม่รู้เราก็เลยคอมเมนต์ไปว่า
อืม อ่า
ทำเบอร์ป้าแตนหายใครมีเบอร์ป้าแตนช่วยบอกหน่อยแต่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คหรอกไม่รู้ช่องใครยังไม่รู้เลยมันหลายช่องใช่ไหม
อืม
เออ ก็เลยก็เลยเอ้ยมาซะเองเลยดีกว่าก็ใกล้แค่นี้ลงมา
อืม
มาเองเลย
ถ้าวันนี้มาไม่เจอพรุ่งนี้มาอีกเลย
อืมเอาเลย ใส่แว่นอย่างนี้เลย โอ้จะไปที่นี่เดี๋ยวจะกลับอยู่เดี๋ยวป้าแตน
บางทีก็เข้าวังเยี่ยมเลยค่ะ
อ๋อ
ดูลูกอยู่นู้น
อ๋อเหรอ
จ้า แต่ก็นอนพักอยู่ที่นั่น
นี่แล้วเราก็ อยู่ที่นี่นอนที่นี่กันเลย
โอ้ลูกอยู่วังเยี่ยมลูกเรียนอยู่แถวนั้น
เลยไม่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 ทีมงาน
อ๋อพวกเรา
อืม
พวกเราที่นี่ค่ะ
เหรอ
บางท่านก็อยู่บ้านตรงนู้น
ครับก็
ดีจัง
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับมา หาไหว้ปู่นะครับขอพรขอบารมีนะครับ ช่วงนี้ก็ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
สงสัยคืนนี้ฝนจะตกอีกนะ
นะครับ
น่าจะ
อืม แต่ว่ามันอบเข้าไปในบ้านเขา ที่นี่ต้องเปิดแอร์ใช่ไหม เออมันอบมันอบแบบ มันไม่ได้แบบสดชื่นเลยแต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยเข้าไปอุ่น ในห้อง แต่ถ้าเวลาร้อนเข้าไปโอ้โห ลูกเลยใช่ไหม ลูกว่าแม่จ๋าแม่จะซื้อแอร์เออเดี๋ยวจะเดือนหน้าเดี๋ยวเรา อืม อยู่เช้า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดินด้วยนะครับขอบคุณนะครับ นะครับตอนนี้ก็ นะครับสวัสดีครับ